สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบพ้อกับเฮาสองคนอีกแล้วนะคะสาวเนย Esarn kabkhao
ค่ะ แล้วก็สาวคำพ้อยค่ะ
เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลงานเพลงแรกในชีวิตของลูกพ่อนะคะก็คือน้องอ๊ะอาย
ค่ะ อืม อาอายสกุณาภรณ์ อาอายสกุณาภรณ์เสียงวิหก <laughs> ค่ะ
น่าเห็นไหม ลูกพ่อนกพงศกร
อืม
ที่บอสนกพงศกรเคยบอกไปก่อนหน้านี้ว่าสิเฮ็ดผลงานเพลงให้น้องนะคะเป็นผลงานที่เล่าถึงความเป็นอ๊ะอายให้มากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าดำเนินการเร็วด้วยนี่เข้าห้องอัดเดามือ
ค่ะ อืม ค่ะ มือคืน
วานมื้อคืนค่ะ
ค่ะ
เข้าห้องอัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วันนี้เห็นบอสนกพงศกรออกมาโพสต์ทาง
อืม
Facebook ว่า
ค่ะ วันนี้ถ่าย MV พ่อยังไม่คิดเรื่องอิหยังเลย <laughs> ท่านอีกคิดเรื่องอิหยังเลยพี่น้องคะเออ
เออ ยังไม่คิดพล็อตเรื่องเลย
ขอถ่ายตามความรู้สึกจริงๆนะครับ สนับสนุนอีหลาโดยการแชร์ช่องจริงนะครับนี่ค่ะ
อ่า
ก็คือเพลงหลานย่างามบ่พี่น้องค่ะโอ
นี่ค่ะพี่น้อง้ชื่อเพลงชื่อเพลงกับฮูแหละอาวา
ย อืม
แล้วเนื้อเพลงที่ถือปล่อยออกมาในบางช่วงบางตอนนะคะทาง TikTok ของน้องอาอายเองเนาะ
ค่ะ อืม ใช่
ก็เป็นแบบหลานย่างามบ่เว้าถึงน่าจะเว้าถึงชีวิตของน้องอาอาย
แม่นค่ะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่ามีปลามันเว้านี่แหละเว้าถึงเรื่องราวของบ้านเออถึงน้อง
เว้าถึงบ้าน หลังคาหัวจั่งซี้อันนี้เราก็บ่อยากสปอยล์หลายไปฟังกันเอาพี่น้อง
เออ อืมพี่น้องขนลุก ฟังแบบ
อืม
ป๊าดข้อย
เสียงน้องคือสุดมากคือนี้
อีหลีงืดแรง
อันนี้แค่เสียงดีดใส่กีตาร์ร้องใส่กีตาร์นะคะ
เออ
เรายังไม่ได้ยินเสียงที่ร้องในห้องอัดเมื่อคืนที่ไปอัด
ใช่ อืม
แล้วพูดถึงเรื่องอัดเพลงน้องอัดแบบแป๊บเดียว
แม่น
ไม่มีแบบยังไงล่ะ
บ่ได้อัดหลายรอบหั้นนะอืม
บ่ได้อัดหลายรอบ เออ
ก็นี่แหละมีความแบบ
คือท่อนไหนมาน้องก็อัดได้อัดได้อัดได้
อืม
เก่ง
เก่ง
อ้อ
อีหลีพี่น้องคะสนับสนุนต่อๆไปสนับสนุนให้แบบน้องเดินตามฝันให้แบบให้ฮอดฝันไวๆโอ
สนุกอีหลีพี่ น้อง เพลงน้ี้ขอให้ติดในมาแรงขอให้แบบแจ้งเกิดน้องอาอายเลยนะคะอันนี้
อืม อืม ใช่
ขออีหลีสำหรับ FC หลายๆท่าน
ปั่นเลยเนาะ
ปั่นกันเลยค่ะ
ปั่นเลยค่ะ 1 วัน 1 ล้านวิว
บ่แม่นแต่ FC เสียงวิหค FC อาอาย
อืม
ไปเห็นในคอมเมนต์แม่เป็น FC สาวน้อยมักอุ๋งอิ๋งคือการสิติดตามน้องอาอาย
อืม ค่ะ
ก็คือเอ็นดูน้องน้องน่ารักน้อง
อืม
มีความสู้ชีวิต
นั่นแหละ
ยอมรับอีหลี
และก็หลังจากที่ปล่อยเพลงออกมา
อืม
แล้วมีซอแอน ซอแอนอรดีค่ะ
พี่แอน มาคอมเมนต์ถึงน้องอาอายค่ะทุกคน
ใช่ สู้ๆนะคะคนเก่งอายบอกว่าอันขอบคุณค่ะป้าแอนจากป้าแอน อืมนั่นแหละ
น่ารักแล้วก็ พี่เนทกาแฟ
อืม
เออ เนทกาแฟศรีนครนะคะ ช่องจริง TikTok มาเม้นน้องบอกว่าเก่งแท้อีหล่าออนซอนเด้ดังๆเด้อลูกนะคะ
ค่ะ อืม
โอ้ย
อืม
พี่เนทกาแฟก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากๆคนหนึ่งเลย
ค่ะก็คือตอนนี้คนรู้จักน้องทั่วโลกแล้ว
อืม
อืม อายคือไผโอ้ยลูกมีบอนกพงศกรนี่อืม
อ่าฮู้จักค่ะ เออ กระแส
สิปล่อยเพลงออกมาแล้วค่ะพี่น้อง
กระแสดีอีหลีพี่น้อง
อืม
บ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดเพลงนี่แหละ เนื้อร้องยังออกมาแล้ว
อืม
เห็นอะไรทางเพจสาวออยแฟนเพจก็ออกมาแสดงความยินดี
สาวออยแฟนเพจ อืมป้าออย อืมเพิ่นว่าดีใจนำอีหลาเพลงแรกของหนูน่ะป้าขอให้หนูน่ะโด่งดังทั่วโลกเด้อน้ำตาไหลตอนหลานก้มกราบทุกคนตอนเข้าห้องอัดหูจักความคักพี่น้องคะเบิ่งติล่ะอายุ
อืม ก็
11โอ้
ก็คือน้องก้มกราบว่ายังก่อนเข้าห้องอัดแล้ว
อืม
มีหลายคอมเมนต์ที่มาแบบพูดถึงน้องในเรื่องมารยาทหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาเม้นน่าจะเป็น FC ของน้องอาอายเลยแหละค่ะ
อืม เพราะว่าไอ้นี่ประกายดาวแฟนเพจนี่เพิ่นเอาลงเพิ่นว่าไอ้นี่นี่ว่า
อืม มาลงคลิปนะคะเว้าถึงคลิปที่ว่ามีคนเอาของมาให้อาอายเนาะ
อืม อืมแฟนคลับส่งของมาให้เยอะมากทั้งตุ๊กตาทั้งเสื้อผ้า
ก็เป็นคลิป อ๋อ อ๋อแล้วคุณย่าก็ออกมาขอบคุณคุณย่าก็น่ารักก็คือรู้เลยว่าคุณย่าเป็นจั่งซี้สอนหลานมาจั่งใดก็ได้จั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง
ใช่ อืม อืม แม่น
ของที่ส่งมาให้ว่าสิเป็นอิหยังเกาะตุ๊กตาบ่
ตุ๊กตาเสื้อผ้าพวกชุดกระโปรงชุดนี่แหละค่ะอืม
อ๋อ ต้องบอกว่าน่ารักมากแล้วก็มีคน
ค่ะ
เป็น FC มาเม้นแบบทำนองว่าแบบดีใจกับย่าด้วยนะคะจากใจวันนี้ประตูสวรรค์นะคะเปิดย่ากับปู่กับหลานนะคะลำบากมานานแล้ววันนี้เป็นโอกาสแล้วขอให้ปู่ย่าและอาอายนะคะแบบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องแบบน่ารักแบบนี้นะคะไหว้สวยทุกครั้งเออ
อื ม
ใครทำอะไรก็ต้องรู้จักขอบคุณให้มันติดปากเพิ่นมาจั่งซี้ก็แบบน่าจะเป็นการแบบสอนลูกสอนหลานเลยเนาะ ก็บอกว่าไม่ว่าจะหยิบเอาไมค์เอาอะไรก็คือน้องอาอายก็คือไหว้ตลอดไหว้สวยมันเป็นเสน่ห์ของอาอายอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่ศิลปินไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่ต้องมีเสมอต้นเสมอปลายขอให้ดังๆไปทั่วโลกนะคะผู้คนรักใคร่แล้วก็ขอให้แบบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะแบบนี้ไปนานๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม อืม
อันนี้ก็เป็น
แล้วก็เพิ่นก็ว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า คุณย่ากับปู่เนี่ยโชคดีมาก
อ่า
ที่ได้มาเจอกับบอสนก
บอนกพงศกร
ครอบครัวเสียงวิหกเนาะเพิ่นว่าโชคดีแฮงแล้วก็มีคนรักเอ็นดูน้องเยอะเนาะ
คือมันเหมือนเออ เหมือนที่บอสนกพูดก่อนหน้านี้ตั้งแต่น้องอายมาใหม่ๆก็คือเหมื
ค่ะ
อนโชคชะตามันพามาแบบมันบ่แม่นความบังเอิญ
อืม
ที่มาได้เจอกันแล้วน้องน้องดังภายในไม่กี่อาทิตย์ชื่อเสียงของน้องมันมาแรงอีหลีพี่น้อง
อืม ก็คือแฟนคลับก็ติดแล้วเนาะติดตรึง
ติดแล้ว
ในเสียงน้องก็คือเสียงมีพลังแฮงพี่น้องคะ
นี่แหละยอมเพลงนี้นี่แหละอันหลานย่างามบ่นี่ล่ะเสียงสดแบบรู้สึกว่ามีพลังฟังแล้วขนลุกตั้งแต่ฟังท่อนแรกขึ้นมาสาวเนยยอมรับเลยว่าสาวเนยขนลุกอีหลีบอกกับคำพ้อยอยู่นี่ว่าแบบโอ๊ยขนลุกเพราะว่าเสียงน้องมัน
อืม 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 ค่ะ
มีพลัง
อืม TikTok น้องเอาลงนี่เนาะ
สุดท้ายนี่เราก็ฝาก TikTok เออ ฝาก TikTok
น้อง น้องเอาลงนี่ค่ะพี่น้องคะ มื้อวาน เพลงแรกในชีวิตอีหล่า หลานย่างามบ่ ขอบคุณพ่อนกที่เมตตาอีหล่า รอติดตามนะคะ น้องว่า คนกดใจเบิ่งติล่ะ
ป๊าด กดใจ 15,000
คอมเมนต์เพลงน้องนะพัน
มีคนบันทึกไว้ด้วย บันทึกเสียงของน้อง 500-600 คน
นี่ TikTok น้องนี่ อ๊ะอาย สกุณาพร ลูกพ่อจ๋า นี่ค่ะพี่น้องคะ
อันนี้เป็น TikTok ของน้องนะคะ
เป็นช่องจริงเลย
ช่องจริง ก็คือบอสนกบอกแล้วว่าสนับสนุนน้องด้วยการแบบติดตามช่องจริงของน้อง ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok
ค่ะนี่กดติดตาม
ยูทูบนะคะ
ช่องใหม่เด้อน้องว่านี่ค่ะพี่น้องคะ
สามารถไปติดตามได้นะคะ ก็คือ
แม่น้องก็สิอัพคลิปนี่แหละค่ะ
อัพคลิปน่ารัก
น่ารักน่ารักลงตามภาษาเด็กน้อยแหละพี่น้อง
โมเมนต์ที่คนอาจจะบ่เคยเห็น มาเห็นใน TikTok ได้นะคะผู้ติดตามตอนนี้
แม่น
อุ้ย เกือบ 16,000 คนแล้ว ใช่ เร็วอีหลีพี่น้อง
โอ้ย ถึงจะสิแสนหนึ่งแหละ
โอ้ นี่แหละค่ะ น่าจะเป็น TikTok ที่ทางบอสนก พงศกรเพิ่นสร้างขึ้นมาให้น้อง ให้คนได้ติดตามน้องในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าทาง Facebook ก็มีคนมาติดตาม แล้วก็อันนี้เป็น TikTok อ๊ะอาย สกุณา ลูกพ่อจ๋า เออ สามารถพิมพ์คำว่าอ๊ะอายซื่อๆ อาจจะเห็น พี่น้อง
ค่ะ อุ้ย เห็นแบบหลายแฮง
เห็นหลายแล้วก็
เราต้องไปดูใน TikTok นะว่าคนค้นหาคำว่าอ๊ะอายลูกพ่อจ๋าน่ะเท่าใด
แม่นค่ะ
พี่น้องคะ เฮาสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่า
มาลุ้นกันว่า
แม่น
อ่ะ ถ่าก่อนนะ จักเดือน 2 เดือน ที่น้องมาอยู่ในวงการ แม่น มีคนค้นหาหลายปานใด ในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ
แม่น เพราะว่าศิลปินแต่ละคนคือแบบเท่าใดเป็นจัก
โอ้ย เว้าล่าสุดแอน อรดีพี่น้อง
ค่ะ
ก็ไม่ได้ว่าเอาไปเปรียบนะ แค่แบบเป็นไอดอลของ เป็นกำลังใจให้น้องเนาะ 3,000 ล้านครั้ง พี่แอนนะคะ 3,000 ล้านครั้งผู้คนค้นหา เออ
นี่แหละ เราก็ต้องรอดูให้น้องแบบอยู่จักเดือนสองสามสี่
เดือนสอง เออ แม่นค่ะ
หลายๆเดือนก่อนนี่แหละค่ะ
สักพักหนึ่งก่อน แล้วเราก็ไปเบิ่งกันนะคะว่า
แม่น
กระแสความมาแฮงของน้องนี่มันสิส่ำใด เราก็สิเอามาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวนี่แหละพี่น้องคะ
ค่ะ
จังใดล่ะ
ข่าวแบบบอกถึงนี่แหละค่ะ แบบเผยออกมาแล้วสำหรับชื่อเพลง แล้วก็การถ่าย MV หรือว่าการอัดเสียงของน้อง โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องที่น้องเอามาลงนะคะ
แล้วก็วันนี้ถ่าย MV เนาะอยู่ที่บ้านของน้อง ก็คือ โอ้ย บ่แม่นสิถ่าย
แต่ก็ต้อง ผู้ใดฟังจนฮอดตอนนี้ MV นี้เป็น MV ที่ไม่มีการคิดพล็อตเรื่อง เออ
เรียวๆเลยค่ะพี่น้อง
เรียวๆเลยค่ะพี่น้อง
ตามความรู้สึกนะ
ค่ะ ก็คือตามความรู้สึกของบอสนกเลย ก็คือเรียวมาก พี่น้องมันบ่มีเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิถ่าย MV แล้วแบบบ่ได้คิดพล็อตเรื่อง คันบอสนกเฮ็ดออกมาแล้ว MV ดีก็ต้องยอมรับเลยว่า เก่ง
อีหลี
ค่ะ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ